ที่หมู่บ้านปากดงเคยมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้น ก็คือมีศิษย์ที่ไปขอร่ำเรียนวิชาอาคม กับอาจารย์ที่เก่งกล้าทางวิชาอาคมในหมู่บ้าน เกิดฆ่าอาจารย์ของตัวเองตายหลังจากที่ไปร่ำเรียนวิชาได้ไม่ถึงปีโดยยังไม่ทันที่จะได้วิชาอาคมไปมากมายเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกันกับศิษย์รุ่นพี่ๆอีก 3-4 คนที่ไปอยู่ก่อนถึง 2-3 ปีด้วยกัน และข่าวว่าไม่ได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนจากอาจารย์ของตนเองแต่เกิดจากการแอบไปลักขโมยเอาน้ำมันพลายเสือสมิงของอาจารย์ที่ได้เก็บซ่อนเอาไว้นานมากแล้วมาใช้ แม้ตัวของอาจารย์เองก็ยังไม่เคยได้ใช้เพราะไม่กล้าเสี่ยงหลังจากที่ได้สืบทอดมาจากอาจารย์ของแกอีกทีตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแม้ว่าตัวแกเองจะมีวิชาอาคมที่สืบทอดมาไม่น้อยแล้วแต่ก็อาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้ก็เลยเพียงแค่เก็บรักษาเอาไว้เสียเฉยๆมีเล่าให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้ฟังบ้างถึงอาถรรพ์อิทธิฤทธิ์ของมัน ที่ผู้คนในสมัยโบราณนั้นต้องการกันมากเพราะว่าเด่นในเรื่องของความหนังเหนียวคงทนต่อศาสตราวุธทุกชนิด เหมาะกับการที่จะนำไปใช้ในยามศึกสงครามแต่เมื่อการเวลาเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไร้สิ้นสงครามการต่อสู้รบก็จะเหลือเพียงแค่พวกนักเลงหรือผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของเครื่องรางของขลัง และคนที่มีวิชาอาคมเท่านั้น ที่ชอบเก็บสะสมและนำมาใช้ หากแต่ว่าผู้ที่มีไว้ครอบครองต้องรักษาข้อห้ามต่างๆได้และต้องได้เป็นอย่างดีซะด้วยถึงจะสามารถควบคุมมันไว้ได้ตลอดไม่เช่นนั้นมันก็จะย้อนกลับเข้าตัวจนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้กลายเป็นบ้าเป็นบอใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตไปเลยแต่ส่วนใหญ่มักจะได้ยินกันว่าคนที่นำไปใช้จนแก้ไม่ได้และกลายเป็นเสือสมิงไปเลยกันหลายรายซึ่งศิษย์ชั่วที่ลักเอาขโมยน้ำมันเสือสมิงพรายนั้นไปก็ฆ่าอาจารย์ของตนเองจนตาย จากสภาพของผู้ที่เป็นอาจารย์ที่ถูกฆ่าตาย ก็ไม่ต่างกันกับสภาพที่ถูกเสือฉีกกินเนื้อหนังทั้งที่วิชาอาคมของแกเองก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยแต่ก็ไม่รู้ว่าไปพลาดท่าทำยังไงไอ้ลูกศิษย์เนรคุณนั่นถึงได้ฆ่าตายและหนีไปได้ โดยที่ลูกศิษย์คนอื่นๆไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุกลับมาก็พอดีที่เห็นเสือกระโจนหนีลงจากเรือนของอาจารย์ไปแล้วจึงพากันรีบขึ้นไปดูก็พบว่าอาจารย์ได้นอนตายอยู่บนเรือนในห้องนอนของตัวเองนั่นเอง ในสภาพที่สยดสยองเลือดแดงฉานไปหมดกับขวดที่หล่นทิ้งไว้คาดว่าน่าจะเป็นขวดที่ใส่น้ำมันเสือสมิงพราย ก็เลยเข้าใจกันว่าไอ้ศิษย์ชั่วนั่นต้องใช้วิธีทำให้วิชาอาคมของอาจารย์เสื่อมลงซะก่อนถึงได้ลงมือฆ่าเพราะเกรงว่าจะถูกฆ่าซะเองมันคงคิดวางแผนไว้โดยที่ไม่มีใครรู้เมื่อสบโอกาสเหมาะจึงได้ลงมือเพราะตั้งแต่ที่มาร่ำเรียนวิชาก็ไม่ค่อยจะก้าวหน้าสักเท่าไหร่คงคิดว่านี่จะเป็นหนทางลัดที่จะทำให้ตัวมันเองเก่งกล้ามากขึ้น แต่เมื่อมันหนีไปได้ไกลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตามไปล่ามันได้ที่ไหน หลังจากที่จัดการงานศพของอาจารย์เสร็จเรียบร้อยต่างก็แยกย้ายกันกลับถิ่นฐานบ้านช่องของตนเองที่ต่างก็มากันคนละที่ละทางหนึ่งในผู้ที่เป็นศิษย์ที่มีพื้นเพและอาศัยข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านก็ประกอบอาชีพเดิมก็คือทำไร่ทำนาวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาก็ไม่ค่อยจะได้ใช้ แต่ก็มีเวลาฝึกฝนอยู่บ้างประจำทุกวันไม่เคยขาดข่าวคราวเรื่องศิษย์ข้าอาจารย์ก็เริ่มจะเงียบหายไปซึ่งก็คือทิดลุนที่ได้วิชาอาคมไปจากอาจารย์มากอยู่พอสมควรเรื่องราวของศิษย์ข้าอาจารย์นั้นดังไกลออกไปจนถึงจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกัน ทิดลุนนั้นได้วิชาอาคมมาจากอาจารย์มากอยู่พอสมควร หรือจะมากกว่าศิษย์รุ่นเดียวกันเสียด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นคนที่หัวดีกว่าเพื่อนที่นอกจากจะทำไร่ทำนาแล้วเมื่อยามว่างของชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นก็ยังเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วย เพราะว่าอยู่ติดกับผืนป่าที่มีสัตว์ป่าอยู่มากมาย เมื่อไม่กี่วันมานี่มีข่าวว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ๆกัน ถูกเสือฆ่าตายขณะที่เข้าไปล่าสัตว์ กว่าจะมีคนเข้าไปพบก็เกือบจะเหลือแต่โครงกระดูกเข้าไปแล้วเป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ แต่หลังจากที่รายแรกตายกลับมีรายที่สองตามมาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ก็เลยเหลือเพียงแค่ชาวบ้านไม่กี่คนที่กล้าเข้าไปหาของป่า ทิดลุนเองก็คิดอยากจะลองวิชาอาคมของตนเองด้วย และจะได้เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านไปในตัวหากว่าฆ่าเสือตัวนั้นได้เพราะว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นก็คงจะมีเพียงแค่ทิดลุนเท่านั้นที่มีวิชาอาคม นอกนั้นก็จะเป็นชาวบ้านธรรมดาที่หากินกันทั่วๆไป เพราะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นแต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันนั้นก็ไม่อาจจะรู้ได้ในวันเดียวกันกับที่วันที่ทิดลุนเข้าไปตามล่าเสือก็เป็นวันเดียวกับที่มีคนถูกเสือฆ่าตายไปอีกคนโดยก่อนหน้านั้นทิดลุนได้ยิงกระต่ายป่าได้ตัวหนึ่งเพื่อจะนำติดเอาไปเป็นเสบียงอาหารก็เลยชำแหละเอาแต่เนื้อใส่ย่ามแล้วก็เดินต่อไปได้ยินเสียงปืนดังขึ้นระหว่างทางกับที่มีคนไล่ยิงเสือเข้ามาเกรงว่าจะพลาดท่าถูกคมกระสุนตายซะก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าวิชาอาคมของตนเองจะเข้มขลังมากแค่ไหน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครไล่ยิงอะไรมาในตอนนั้น ก็เลยแอบหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยซะก่อน จนมีเสียงฝีเท้าวิ่งเลยผ่านไปแอบมองอยู่แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรก็เลยตัดสินใจเดินออกมาดู จู่ๆก็มีชาวบ้านที่คาดว่าน่าจะเป็นพรานที่อยู่อีกหมู่บ้านละแวกใกล้ๆกัน และคงจะเป็นคนที่ไล่ยิงอะไรสักอย่างมา เอาปืนส่องและเล็งเข้าหาทำให้ทิดลุนตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีเสียงถามมาว่าเมื่อกี้เองฆ่าคนตายใช่ไหม ทิดลุนก็งงๆทำท่าอึกอักเพราะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรที่เกิดขึ้นสายตาของตาพรานคนนั้นมองลงไปที่ย่ามทิดลุนได้ชำแหละเอาเนื้อกระต่ายใส่ย่ามไว้ มันก็เลยมีเลือดแดงและหยดลงมาด้วยทั้งที่มือและปากที่เผลอไปเช็ดก็ยังมีรอยเลือดแดงๆอยู่ด้วยขณะที่กำลังงงๆยังไม่ได้ตอบโต้อะไร ก็มีเสียงถามขึ้นมาอีกว่า เอ็งเป็นเสือสมิงใช่ไหม ได้ข่าวว่าเอ็งไปร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่เกือบ2 ปี และมีข่าวว่าอาจารย์ถูกลูกศิษย์ที่กลายเป็นเสือสมิงฆ่าตาย นั่นก็คือเอ็งใช่หรือเปล่าทำให้ทิดลุนยิ่งงุนงงมากเข้าไปใหญ่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงก็เลยจะเดินเข้าไปหาแต่ว่าตาพรานนั่นถอยหลังกรูดแถมยิงใส่เข้ามาอีกด้วยความตกใจเพราะเกรงว่าทิดลุนจะเข้าไปทำร้าย ทิดลุนถูกกระสุนปืนเข้าไปเต็มๆจนหงายหลังพึงล้มทั้งยืน แต่ก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมาแบบไม่ได้เป็นอะไรเลย เท่านั้นแหละตาพรานนั่นก็วิ่งหนีสุดชีวิตแหกปากร้องลั่นเสือสมิงช่วยด้วยเสือสมิงแถมยังมีเสียงปืนดังไปตลอดทางด้วย ทิดลุนได้แต่ยืนงงทำอะไรไม่ถูก ทั้งเรื่องเสือสมิงและเรื่องที่ถูกยิงไม่เข้าและคงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ เดี๋ยวคงได้มีชาวบ้านเข้าใจผิดกันไปใหญ่ตนเองต้องมีอันตรายเป็นแน่คิดได้ว่าเวลานั้นต้องหลบเข้าไปในป่าซะก่อน และนั่นก็เลยจึงทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าทิดลุนนั้นเป็นเสือสมิงจริงๆแล้วก็มีชาวบ้านตายเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ที่เห็นนั่นมันเป็นเสือแต่ยังไม่มีใครเห็นว่าจะเป็นทิดลุนจริงๆเข้าเมื่อเหตุการณ์เป็นไปแบบนั้นก็ต้องหาวิธีจัดการกับเสือตัวนั้นให้ได้จึงจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าไม่ใช่เสือสมิง ใช้เวลาออกตามหาร่องรอยของเสืออยู่หลายวันและหลบเลี่ยงการตามล่าของชาวบ้านไปด้วยสุดท้ายก็เลยไปพบกับร่องรอยเท้าของเสือที่เหมือนว่าจะหลบซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกเข้าไป แต่เป็นที่แปลกใจว่ามันมีทั้งรอยเท้าของคนและรอยเท้าของเสือซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเสือกับคนจะอยู่ร่วมกันได้ทำให้นึกถึงเรื่องของเสือสมิงขึ้นมาจริงๆและเสือสมิงตัวนั้นก็คือศิษย์รุ่นน้องนั่นเอง มันไม่อยู่ในช่วงเวลานั้นคงจะออกไปล่าเหยื่อหรือไม่ก็ล่าคน ไม่ว่าจะเป็นเสือสมิงหรือว่าเสือธรรมดายังไงก็ต้องฆ่ามันให้ได้ซะก่อน ถึงจะออกไปอธิบายให้กับชาวบ้านได้ฟังได้ตั้งแต่บ่ายไปจนค่ำทิดลุนได้แอบรออยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆที่คิดว่าจะเป็นที่ซ่อนตัว และปลอดภัยได้เป็นอย่างดีจนท้องฟ้าเริ่มจะมืดครึ้มลงก็ปรากฏมีเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามา พอมีร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ก็ทำให้แน่ชัดว่าเป็นศิษย์รุ่นน้องจริงๆแม้ว่าจะดูกระเซาะกระเซิงผมเผ่ายาวลุงลังไปบ้างแต่ก็จำได้อย่างแม่นยำแม้จะยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสือสมิงหรือไม่เพราะช่วงที่เห็นเสือกระโจนออกมาจากเรือนของอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นด้วยตาว่าศิษย์รุ่นน้องจะเป็นเสือสมิงจริงๆเมื่อเห็นศิษย์รุ่นน้องเดินเข้ามาใกล้ทิดลุนจึงได้เอ่ยปากทักออกไปก่อน ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือไม่ก็ไม่ทราบแต่เมื่อร้องทักออกไปก็เห็นว่าหันซ้ายแลขวาหาที่มาของเสียงไปทั่ว เมื่อหาไม่เจอก็วิ่งวนไปทั่ว ทิดลุนก็ร้องเรียกทักเข้าไปอีกแต่เมื่อมองหาไม่เจอก็เหมือนจะมีอาการโมโหแหกปากร้องคำรามลั่นแต่เสียงที่ร้องคำรามออกมานั่นมันเป็นเสือคำรามของเสือชัดๆทิดลุนไม่ได้สนใจแล้วว่าจะจำได้หรือไม่ได้ ยกปืนเล็งลงไปแล้วก็สับไกทันที กระสุนพุ่งลงไปที่ล่างที่ขณะนั้นร่างของศิษย์รุ่นน้องก็กลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆเข้าแต่ก็ถูกกระสุนพุ่งเข้าไปที่หน้าผากอย่างแม่นยำจนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน แต่ก็ลุกพรวดขึ้นมาโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย เป็นไปตามที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ น้ำมันเสือสมิงนั่นมันทำให้หนังเหนียว แม้ว่ารุ่นน้องจะยังไม่ได้วิชาอาคมไปมากมายนักประกายไฟที่เกิดขึ้นจากปลายกระบอกปืนทำให้มันเห็นทิดลุนจนได้ก่อนที่มันจะคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้ง เดินเข้ามาใต้ต้นไม้โดยดวงตาที่อาฆาตแค้น ไม่บ่งบอกว่าจำได้หรือไม่ได้ เข้ามาถึงมันก็ปีนขึ้นทันที กะว่าจะขึ้นไปลากเอาทิดลุนลงมาให้ได้ทิดลุนพอตั้งสติได้ก็ล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามเป่าโพดพวดด้วยอาคมที่พอจะนึกออกก่อนจะรีบยัดใส่ลำกล้องแล้วก็ยิงสวนลงไปทันที กระสุนพุ่งเข้ากลางหน้าผากที่แงนจ้องมองเขม็งขึ้นมา มันตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบแต่ก็ลุกพรวดขึ้นมาอีก มีแค่รอยเลือดซิบๆที่กลางหน้าผากเท่านั้น ไม่คิดว่ามันจะเหนียวมากขนาดนั้น หรืออาคมอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะล้างอาถรรพ์ของมันได้ ก็เลยรีบเอากระสุนออกมาบริกรรมคาถาอาคมเข้าไปใหม่ แล้วก็ดึงเอาตะกรุดโทนที่อาจารย์ให้ไว้มาพันไว้ที่ปลายกระบอกปืนอีกที เมื่อเห็นมันปีนขึ้นมาจนเกือบจะถึงตัวเขาแล้วก็สับไกปืนยิงเข้าใส่ซะก่อน กระสุนพุ่งเข้าไปกลางแสกหน้าที่เดิมอีกครั้ง มันหงายหลังผึ่งแต่มือของมันก็ดันคว้าเอาที่ขาของตะลุนตกลงไปด้านล่างด้วยโชคดีที่กระสุนเจาะเข้ากลางหน้าผากของมันไปได้แต่ก็ยังไม่ทำให้มันตายเพียงแค่เดินโซซัดโซเซจากพิษของคมกระสุนก่อนที่มันจะกลายไปเป็นไอ้ลายผาดกรอีกครั้ง ทิดลุนรีบคว้าปืนที่หล่นลงมาด้วยกัน ล้วงเอากระสุนยัดใส่เข้าไปใหม่แล้วก็สับไกยิงออกไปอีกนัด จนร่างของมันถูกกระสุนกระเด็นออกไปมีเลือดสดๆทะลักออกมาจากบาดแผลทั้งสองรูถูกที่หัวทั้งสองรูด้วยกัน มันวิ่งกระโจนหัวทิ่มหัวตำหนีไปได้และหนีออกไปที่ชายป่าทางเข้าหมู่บ้าน ด้วยฤทธิ์ของตะกรุดโทนที่พันเอาไว้ที่ปลายปืน ทิดลุนไม่สามารถตามไปได้เพราะว่ารู้สึกเจ็บปวดที่ขาไม่รู้ว่าหักหรือเปล่า แต่ก็พยายามยันตัวเองเดินกระเพกกระเพกกลับมาปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้จนได้ รอจนรุ่งเช้าก็สำรวจตัวเองอีกครั้ง โชคดีที่แค่เคล็ดขัดยอกรีบปีนลงจากต้นไม้ได้ก็รู้สึกว่าปวดเมื่อยไปหมดเพราะว่าต้องเกาะอยู่บนต้นไม้เกือบทั้งคืนเดินกระเพกกระเพกออกมาที่ชายป่าก็ได้ยินเสียงชาวบ้านพูดคุยกันเสียงดังลั่น ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ก็เลยแอบฟังว่าชาวบ้านนั้นพูดคุยอะไรกัน จึงได้รู้ว่ามีคนมานอนตายอยู่เป็นร่างของคนครึ่งเสือก็เลยตัดสินใจออกไปหากลุ่มของชาวบ้านเพื่อจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าตนเองนั้นไม่ใช่เสือสมิง แต่ที่เห็นนั่นมันเป็นศิษย์รุ่นน้องที่มันเคยแอบขโมยเอาน้ำมันเสือสมิงพรายของอาจารย์ไปใช้และฆ่าอาจารย์จนตายซึ่งไม่ใช่ตนเองแน่ร่างที่เห็นว่าเป็นเสือครึ่งคนนั่นสามารถยืนยันได้ส่วนเรื่องเนื้อกระต่ายที่ตนเองยัดใส่ในย่ามนั้น ก็มักจะทำแบบนั้นเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป แต่ตนเองนั้นก็เลยรีบไม่ได้ทันที่จะได้เช็ดมือเช็ดเลือดให้เรียบร้อยซะก่อน แต่ก็โชคดีที่สามารถฆ่าศิษย์ชั่วแก้แค้นให้กับอาจารย์ได้ และยืนยันได้ว่าตนเองนั้นไม่ใช่เสือสมิงจริงๆเรื่องแปลกๆแบบนั้นชาวบ้านก็เพิ่งจะเคยพบเห็นกันด้วยตาแต่ก็มีเพียงแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตที่ได้เห็นเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย ในค่ำคืนที่ชาวบ้านต่างก็พากันหลับไหลอยู่ในบ้านเรือนของตนเองอย่างสบายใจโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้น กลับมีเสียงแหกปากร้องลั่นจนชาวบ้านพากันตื่น เสียงนั่นดังอยู่เพียงครู่เดียวก็เงียบหายไป ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครและดังมาจากที่ไหน เสียงที่ดังเหมือนว่าเจ้าของเสียงจะมีความเจ็บปวดสุดชีวิตแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครู่ต่อมาก็มีเสียงของผู้ใหญ่ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านช่วยกันไปตามหาว่าเป็นเสียงของใคร คบไฟก็สว่างไสวขึ้นจนเกือบทั่วหมู่บ้าน หลังจากที่แยกย้ายกันหาอยู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องโหวกเวกดังอยู่ที่เรือนของตาแดงทุกคนก็เลยพากันไปดูที่เรือนของตาแดงจนหมด เมื่อไปถึงก็พากันตกตะลึงเพราะว่าบนเรือนนั้นข้าวของกระจัดกระจายเต็มเรือนและเลือดสดๆที่แดงฉานกระจายไปทั่ว มีรอยลากยาวหายไปทางหลังเรือนเหลือเพียงแต่รอยเลือดเอาไว้ให้เห็นร่างของตาแดงนั้นถูกลากหายไปคาดว่าน่าจะเป็นเสือที่บุกเข้ามาฆ่าตาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไปตามเพราะดึกดื่นมากแล้วดูท่าว่าตาแดงก็คงจะไม่รอดผู้ใหญ่เคนก็เลยสั่งให้ชาวบ้านนั้นแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนก่อน รุ่งเช้าค่อยออกไปช่วยกันตามหาเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเช้าตรู่ผู้ใหญ่เคนก็พาชาวบ้านพร้อมกับอาวุธปืนเข้าไปค้นหาร่องรอยที่เรือนของตาแดงอีกครั้งพบรอยลากที่เอาร่างของตาแดงหายเข้าไปทางป่าหลังหมู่บ้าน จึงได้พากันตามเข้าไปหาตามรอยลากที่เหลือเอาไว้ให้เห็นไกลออกไปจากหมู่บ้านราวเกือบ2 กิโล จนได้พบกับร่างของตาแดงที่ถูกกัดกินหายไปบางส่วน ต่างก็พากันสรุปว่าต้องเป็นการกระทำของเสือเพียงอย่างเดียวที่สามารถจะทำแบบนี้ได้ หลังจากที่ชาวบ้านช่วยกันนำเอาร่างของตาแดงกลับมาจัดการที่วัด โดยหลวงพ่อก็ได้สั่งให้เผาทันที หลังจากสวดเสร็จในตอนสายๆ เพราะว่าแกเองก็ไม่มีลูกมีเมีย มีเพียงพี่น้องที่เห็นดีด้วยกันทุกคน เพราะว่าเป็นการตายแบบตายโหง อาจจะเกิดอาถรรพ์ร้ายแรงขึ้นในหมู่บ้านได้ ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เคนที่จะต้องจัดการกับเสือตัวนั้นให้ได้ ที่คาดว่ามันจะต้องย้อนกลับมาคาบเอาเหยื่อไปอีกแน่ หลังจากที่มันมาหาเหยื่อไม่เจอ และให้ชาวบ้านเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นด้วย มันกล้าบุกเข้ามาลากเอาชาวบ้านถึงในหมู่บ้านไปกิน ครั้งต่อไปมันก็คงจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ตกค่ำชาวบ้านก็ปิดบ้านปิดเรือนของตนเองจนมิดชิด ระวังตัวกันเป็นอย่างดี ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผู้ใหญ่เคนกับชาวบ้านบางส่วนที่มีปืน ก็ได้แยกย้ายกันออกไปมัดห้าง เฝ้าระวังกันอยู่รอบๆป่าบริเวณนอกหมู่บ้าน แต่ก็ไม่พบเห็นเสือที่ว่าบุกเข้ามาแต่อย่างใด จนย่างเข้าคืนที่5หลังเกิดเรื่อง มันก็มาปรากฏตัวให้เห็นจนได้ในช่วงกลางดึก ตรงดิ่งเข้ามายังจุดที่มีชาวบ้านนั่งดักรออยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ฝั่งเดียวกันกับเรือนของตาแดงที่มันเคยเข้าไป เมื่อปล่อยให้มันเข้ามาใกล้ ชาวบ้าน3คนที่นั่งห้างอยู่ใกล้ๆกัน ก็ระดมยิงเข้าไปหลายนัด จนร่างของมันกลิ้งไปกลิ้งมาตามแรงกระสุน แต่ว่ามันก็รีบลุกพรวดพลาดกระโจนหนีกลับเข้าป่าไปตามเดิม โดยความตกใจและไม่ทันได้ระวังตัว แต่กลับไม่พบว่ากระสุนปืนจะสามารถทำอันตรายหรือว่าทำให้มันบาดเจ็บได้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงปืนทำให้ผู้ใหญ่เคนกับชาวบ้านอีกส่วนตามมาสมทบ เสือลายพาดก่อนนั่นมันก็หนีเข้าป่าไปแล้ว แถมชาวบ้านที่ช่วยกันยิงยังบอกว่ามันไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยจากคมกระสุนปืนด้วยซ้ำ สุดท้ายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนรุ่งเช้าจึงได้นำเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงพ่อที่วัด เพราะว่าท่านเคยเป็นพระธุดงค์มาก่อน อาจจะรู้เรื่องราวแบบนี้จากในป่ามาบ้าง หลวงพ่อก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงเสียมากกว่าเสือธรรมดาทั่วๆไป ปืนถึงไม่สามารถยิงมันเข้าและตายได้ ดูท่าแล้วมันคงจะกินคนเข้าไปหลายคนมากกว่าหนึ่ง ไม่น่าจะมีเพียงแค่ตาแดงลายเดียวเท่านั้น ถึงได้กลายเป็นเสือสมิงได้ ไม่เช่นนั้นมันก็คงจะไม่กล้าเข้ามาลากเอาชาวบ้านไปกินถึงในหมู่บ้าน มันอาจจะมีวิญญาณร้ายของคนที่ตายหรือกลายเป็นเหยื่อสิงสู่อยู่ด้วย หลวงพ่อก็เลยบอกให้นำเอากระสุนปืนที่มีทั้งหมดของชาวบ้าน มาลงอาคมให้จนหมด เสร็จสิ้นก็แจกเครื่องรางของขลังให้ไปอีกคนละชิ้น รดน้ำมนต์กันจนเสร็จเรียบร้อย ก็ปล่อยให้กลับไปพักผ่อน ตื่นกันมาในช่วงบ่ายๆผู้ใหญ่เคนจึงได้พาเข้าไปในป่าไกลออกไปจากหมู่บ้านราวๆสัก3 กิโลเมตรแล้วก็แยกย้ายกันออกเป็น2 กลุ่มกลุ่มละ3 คนเพื่อจะไปมัดห้างขึ้นดักยิงเสือตัวนั้น เชื่อว่าในระยะไม่กี่วันนี้มันคงจะต้องกลับออกมาจากป่าเพื่อจะเข้ามาลากเอาเหยื่อตามที่หลวงพ่อได้บอกเอาไว้แม้ว่าก่อนหน้านั้นปืนจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ก็ตามแต่มันก็คงจะยังตกใจและยังกลัวอยู่ ยังไงเสือมันก็ต้องออกมาตามล่าหาเหยื่อบ้าง ซึ่งก็คงจะเป็นสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหารอยู่เป็นแน่ มัดห้างกันเสร็จก็พากันแอบดักซุ่มอยู่บนนั่งห้างไม่มีใครลงไปไหนตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนค่ำจวบจนไปถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีเสือโผล่ออกมาให้เห็นจนเกือบเกือบจะตีสี่กำลังจะพากันเอนหลังพักผ่อนกันแล้ว จู่ๆท่ามกลางความเงียบก็มีเสียงฝีเท้าเหมือนกำลังวิ่งไล่อะไรอยู่ดังออกไปไม่ไกลมากนักทำให้ต้องมองหาเจ้าของเสียงฝีเท้านั่นกันไปทั่ว คิดว่าน่าจะเป็นเสือแต่มันกลับไม่ใช่เพราะว่าร่างที่โผล่ออกมาให้เห็นนั่นมันกลับกลายเป็นคนที่เดินไปเดินมา ทำท่าวิ่งบ้างเดินบ้างอยู่ไม่ไกลมากนัก ทำท่าทางด้อมๆมองๆไปทั่ว แต่ไม่รู้ว่ากำลังหาอะไรอยู่ เมื่อเห็นว่าเป็นคนก็เลยไม่มีใครสนใจอะไรอีกเพราะว่าใกล้สว่างก็อาจจะมีชาวบ้านที่เป็นพรานเข้ามาล่าสัตว์เตรียมจะออกจากป่าไปก็เลยพากันเอนหลังพักผ่อนกันจนหมด จนเกือบเที่ยงก็มีกลุ่มของผู้ใหญ่เคนตะโกนร้องเรียกก็เลยพากันตื่นปีนลงจากนั่งห้างไปหมดจนไปเจอกับกลุ่มของผู้ใหญ่เคนยืนมองดูซากกวางที่ถูกฆ่าตายอยู่ไม่ไกลมากนัก ร่องรอยก็คงจะไม่ต้องบอกว่าถูกเสือฆ่าตายและกัดกินอยู่ตรงบริเวณนั้นเอง ผู้ใหญ่เคนก็เลยถามว่าไม่มีใครเห็นเสือเข้ามากันเลยหรือทุกคนก็บอกว่าไม่มีเสือเข้ามาในบริเวณนั้นจริงๆ แต่ว่าช่วงประมาณสักตีสี่ก็ยังเห็นว่ามีคนเดินอยู่ จึงไม่น่าจะมีเสือเข้ามาใกล้ หากว่ามันมาจริงๆก็คงจะเจอกับคนที่เห็นนั่นบ้าง แต่เมื่อแยกย้ายกันออกไปสำรวจจนทั่วก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ใกล้ๆหรือว่ามีร่องรอยอะไรจะว่ามันเข้ามาตอนที่เอนหลังหลับกันอยู่ก็คงจะไม่น่าจะใช่ ทำให้ผู้ใหญ่เคนนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อที่บอกเอาไว้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เสือทั่วๆไปอย่างที่รู้จักกันซึ่งมันก็คือเสือสมิงนั่นเอง ก็เลยสั่งกันว่าห้ามไปแตะต้องซากกวางตัวนั้น ปล่อยเอาไว้แบบนั้นเสือมันต้องย้อนกลับมากินอีกแน่จะได้ล่ามันได้ง่ายๆและแยกย้ายกันมัดห้างอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นผ่านไปถึง2 วันจนต้องเข้าไปเอาเสบียงมาเพิ่ม ดักรอกันอยู่แบบนั้นจนย่างเข้าวันที่3เกือบจะค่ำก็มีร่างของคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็เป็นคนเดิมกับที่เห็นเมื่อ2 วันก่อนเดินเข้ามาถึงบริเวณนั้นก็หยุดหันซ้ายแลขวาไปทั่วเหมือนจะมองหาอะไรบางอย่างอยู่ ไม่เพียงแค่มองหาแต่ยังทำท่าทางเหมือนมีบางอย่างผิดปกติก็เลยทำให้ทั้งผู้ใหญ่เคนและชาวบ้านที่อยู่บนนั่งห้างใกล้ๆกัน ต่างก็มองหาไปทั่วว่าแต่คนนั้นสงสัยว่าจะมีเสืออยู่ใกล้ๆหรือไม่ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรสักครู่แต่คนนั้นก็เดินหายเข้าไปทางซากกวางที่ตายบางคนก็ยังสงสัยว่าใกล้ค่ำแล้วแต่คนนั้นมาทำอะไรกันแน่ หากว่าเป็นพรานก็น่าจะหาที่พักหรือไม่ก็อยู่บนนั่งห้างแล้วแต่นี่กลับมาเดินเพ่นพ่านอยู่ พอละสายตาไปสักครู่หันกลับไปที่ซากกวางสิ่งที่เห็นแต่คนนั้นได้หายไปแล้วกลับกลายเป็นร่างเสือลายพาดกร ที่กำลังกัดฉีกกินซากกวางตัวนั้นอยู่ ก็เลยพากันยกปืนส่องลงไปที่ร่างเสือลายพาดกรนั่นเสียงปืนก็ระเบิดตูมตามขึ้นติดติดกันหลายนัดถูกเป้าบ้างไม่ถูกเป้าบ้างเพราะต่างก็ไม่ใช่พรานมืออาชีพแต่กระสุนลงอาคมก็ยังฝังเข้าไปที่ร่างไอ้ลายพาดกรนั่นหลายนัดจนมันสะดุ้งเฮือกสุดตัวก่อนที่จะล้มลงนอนดิ้นพล่าน ครั้งก่อนกระสุนยิงมันไม่เข้าแต่ว่าครั้งนี้ถูกเข้าไปหลายนัดเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่ามีคนอยู่ในบริเวณเดียวกับมันด้วยแถมกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปก็มีพิษสงไม่ใช่น้อยทำให้จู่ๆร่างของมันก็กลับกลายไปเป็นคนที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทั้งผู้ใหญ่เคนและชาวบ้านต่างก็พากันตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะไม่คาดคิดว่าตะคนนั้นจะกลายเป็นเสือสมิงไปได้ มันคลานกระเสือกกระสนเตรียมจะหนีและร้องขอชีวิตแม้ว่าจะไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในบริเวณนั้นแต่ก็ขอให้ปล่อยมันไปพอได้รู้พิษสงของกระสุนลงอาคมเข้าไปแล้วแต่ก็มีเสียงร้องเรียกของผู้ใหญ่เคนบอกว่าให้ยิงทำให้มันตกใจกลายร่างเป็นเสือไปอีกครั้ง ลุกพรวดพราดโดยพละกำลังเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะตายเพื่อจะเอาชีวิตรอด แต่มันก็ยังช้ากว่ากระสุนปืนที่ระเบิดตูมตามออกไปอีกชุดมันกระโจนออกไปเพียงแค่ก้าวเดียวก็ฟุบหวบลงกับพื้นอีกครั้ง กระเสือกกระสนออกไปได้หน่อยเดียวก็หยุดก่อนที่จะชักกระตุกแน่นิ่งขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองผู้ใหญ่เคนก็เลยร้องบอกให้ลงไปช่วยกันดูว่ามันตายจริงๆหรือไม่เพื่อให้แน่ใจก่อนที่จะพากันกลับเข้าหมู่บ้านในทันที ที่สามารถฆ่าเสือสมิงนั้นตายได้ เรื่องแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมานานมากแล้วเคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่เคนพาชาวบ้านบุกเข้าป่าไปล่าเสือสมิงนั้นได้สำเร็จก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย